บทเรียนนี้นะคะ จะช่วยพัฒนาให้นักเขียนบทมือใหม่เข้าสู่การเป็นนักเขียนบทมืออาชีพ หลายๆ ครั้งเรามักจะเจอปัญหานะคะว่าเออเวลาเราทำงานในทีมเนี่ยเรามักจะคิดไม่เหมือนกัน บางทีก็เริ่มจากต้นกลางปลายอ่ะของสตอรี่อ่ะเออเราเลือก คิดไปกันคนละทาง แต่มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก หรือบางทีเราจะเสนองานกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็คิดไม่เหมือนเรา บทเรียนเนี้ยคำศัพท์หลายๆคำในบทเรียนเนี้ยจะช่วยทำให้นักเขียนบททุกคนเนี่ยเดินผ่านจุดของความขัดแย้งการเลือกไม่ได้แบบนี้ไปนะคะ คำแรกเลยก็คือคำว่า ธีมหรือแก่นของเรื่อง ธีมเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เรื่องจะไหลออกนอกทะเลในความรู้สึกของคนดูหรือเปล่าเนี่ยอยู่ที่คำคำนี้เลยค่ะ คือคำว่าธีม คำว่าธีมเนี่ย มันคืออะไร ให้นึกถึงนิทานอีสป กระต่ายกระเต่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคือธีมค่ะ เป็นเจตจำนงของตัวผู้เขียน เจตจำนงของตัวเจ้าของสตอรี่หรือว่าผู้ผลิตนะคะ ที่จะทำให้คนดูเนี่ยในจุดจบเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาถูกกระทบความคิดเรื่องอะไร เขาถูกกระทบความเชื่อเรื่องอะไร หรือเขารู้สึกต่อสิ่งต่างๆในในเรื่องเนี่ยยังไง นี่คือจุดสำคัญเลยของความหมายของคำว่าธีม คำว่าธีมของเรื่องเนี่ยถามว่าเราจะรู้จักได้ยังไงว่าตอนที่เราเขียนน่ะเราจะเลือกประโยคประโยคไหนออกมาเป็นธีมสำหรับครูเนี่ยบางครั้งมีเหมือนกันนะคะ ที่เขียนเขียนไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเรารู้สึกว่าเออธีมที่เราตั้งไว้มันยังไม่ใช่อ่ะเพราะกลายเป็นว่าตัวละครเมื่อเวลาที่เขามีชีวิตของเขาขึ้นมาเองเนี่ยเขาอยากจะพูดเรื่องอื่น ครูก็เปลี่ยนนะคะ แล้วครูก็ไปปรึกษากับทีมที่ brainstorm ด้วยกัน แล้วก็ลูกค้าว่าครูอยากเปลี่ยนธีมเป็นอันนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอาจจะอยากจะกลับไปแก้บางอย่าง อย่างที่เรารู้ ว่า ทุกๆเหตุการณ์เนี่ยมันควรจะรับใช้ธีมนะคะ ให้มันสอดคล้องเป็นเส้นเดียวกัน แล้วหนังเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็นหนังดี หนังที่มีพลังต่อความรู้สึกของคนดู การเซตธีมแบบนี้ถามว่าเราจะเลือกอันไหนให้เลือกที่ need to express ของเราค่ะคำว่า need to express คือความต้องการอย่างยิ่งที่จะพูดเรื่องนี้ ตัวผู้เขียนเนี่ยหลายๆ ครั้งนะคะ เวลาครูอ่านนวนิยายเนี่ยไม่มีนวนิยายเรื่องไหนที่บอกออกมาว่าธีมของเรื่องคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นนักเขียนบทนะเราจะตีความแล้วเราก็จะเลือกเล่าในส่วนที่เรารู้สึกมากที่สุด ตัวอย่างที่ผ่านมาอย่างเช่นทวิภพนะคะ เวลาที่เราอ่านทวิภพเนี่ย ถ้าเรากลับไปดูในในในเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับทวิภพเนี่ยแต่ละเวอร์ชันก็จะมีธีมไม่เหมือนกันค่ะ เพราะเป็นนวนิยายที่ดีมากที่ชวนเราพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ พูดถึงความรัก พูดถึงสิ่งต่างๆ มัน มีหลายครั้งที่ผู้ตีความหรือว่านักเขียนบทหรือผู้ผลิตเนี่ยเขารู้สึกกับเรื่องนี้บางอย่างเขาก็จะผลักให้ธีมรองของเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นธีมหลัก เพราะฉะนั้นการเลือกธีมเนี่ยให้เลือกให้ดีแล้วหนังเรื่องนั้นเนี่ยมันจะมีพลังของการสื่อสารสูง แล้วก็การเลือกเนี่ยพอเราเลือกเสร็จออกไปแล้วอะตัวคนดูอะเขาจะรู้สึกอย่างไร เขาจะรู้สึกในธีมธีมไหนก็เป็นเป็นเรื่องของเขา มันไม่ใช่มีผิดมีถูก แต่ขอให้การสื่อสารเนี่ยมันทรงพลังในความรู้สึกของ นักเขียนหรือในความรู้สึกของผู้เล่า แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ